Happy
Happy birthday to you.
Happy birthday to
เดี๋ยว
เอาเลย
อธิษฐานก่อนอธิษฐาน
อ้าวอธิษฐาน
อธิษฐาน
ก่อน
ก่อน
อันนี้
พนมมืออธิษฐาน
ขอให้
อธิษฐาน
นะ
เจ้าภาพ
ว่าไงขอให้ลูกจันยังไง
โชคดี
พนมมือที่พนมมือ
เร็วเร็ว
เอาทุจ้าสิลูกทุจ้า
ที่ลูก ทุจ้าทุจ้าพนมมือเงี้ย
ทุจ้าทุจ้าเร็วทุจ้า จ้าเร็วทุจ้าอย่างนี้
อย่า ตานก็ให้เจ้าภาพจงสุขสำราญเหมือนดอกใบบานยาม
อ่ะทุจ้า อ่ะทุจ้าเร็ว
จ้าเร็ว
เย็นยามเช้า
อ่า
นี่ดูพี่หนูนา
เพียงมาเกิบเกิบเกิบ
เอาเป่าถ้างั้นเป่าพอมัน
เพียงมา
อ้าว
เป่าเลย
เกิบเกิบเกิบ
ป่าวุ
เป่าเลย
เยอะ
โอ้
หมด
ย เอาเปิดไฟ เปิดไฟ
ใจโยใจโย
ใช่โย
เย้
เอากล้องออกกล้องนู้นใครออกกล้องนู้นกล้องนู้น
เย
เอามา
้ อันนี้เป็นงานวันเกิดนะครับงานวันเกิดลุงกบนะครับแต่คนเป่าเค้กนี่คือลูกสาวลุงกบนะครับ
เราให้แม่เราให้ลูกจันเอาให้แม่
บ๊ายบายนะ
จาน
เอาให้ผู้อาวุโสก่อน แล้วก็
โอ้ยมาแล้ว
หัวเราะพีคเลย
เสียงอะไรนะลูกเสียงหนูเหรอ
แต่ลุงยาไม่ต้องเอาเค้กมาเอาเหล้ามา
พีคเลย
เรามีปัญหาเราไม่มีหมด
ฮะ
เราไม่มีหมด
ก็มันหมดแล้ว
ไม่มีหมดครับมีหมดหมดก็มันไม่มีก็คือหมดนะครับ
นี่อะไรเนี่ย
ไม่มี
อ๋อยัง
ก็ไม่มีก็หมดแล้วผมพูดผิดตรงไหนอะครับ
ก็หมด เอาลูกจันเอาให้ย่าเอา
ไม่มีหมด
เอาเลย
เอาลูกจันเอาให้ย่าลูกเอาให้ย่านะคะ
เราไม่มีหมดก็ไม่มี
มีด
ก็หมดโอ้ยไม่มวยไม่
เดี๋ยวโดนมีด
เดี๋ยวก่อน
กราบก่อนยัง
ขอให้หนูขอให้พ่อหนูแม่หนูครอบครัวหนูจงเจริญนะจ๊ะ
ขอให้สุขสำราญเหมือนดอกไม้บานยามเย็นยามเชา
นะ ขอให้สุขสำราญ นะ ให้เย็น้เป็นสุขให้มี
เปิบก็เริ่มเกิบเกิบ
สติปัญญาเฉียบแหลมนะลูกนะ
เอ้า มือลายเราขาวทั้งฟ้า
หาให้รวยให้รวยรวยนะลูกนะ
เอาเท่าที่พอดีเด็กก็ไม่มีความอดทนมาก
เราแดง ทั้งหน้าเบียร์ลีโอ
ลูกจันเอาให้ป้าพิมนะลูกนะป้า
โอ้จาน
เราไม่
พิมพ์ลูกป้าพิมพ์ป้าพิมพ์
สวยเนี่ย ฮะ
ให้ป้าพิมพ์ลูกให้ป้าพิมพ์
จานมันไหนเนี่ยสวยเนี่ย
ขอบคุณนะลูกนะ
แม่พอแล้วป้าพิมพ์
โชค
แล้วเดี๋ยว
แม่ให้หนูเจริญนะ
ดี โชคดีโชคดีโชคดี
แม่จานนี้มันจะไหนนะตุ้ม
เอาป้าพิมพ์ไม่กินเอาให้นักกรแท
เดี๋ยวเหลือชิ้นสุดท้ายเหลือ
น
อันนี้เอาให้อาไก่นะคะ
โชคดีเรียนเก่งเรียนเก่ง
อ๋อให้พี่หนูนาเลยก็ได้ลูกให้พี่หนูนา
แล้วว่าฟังยัง
ให้พี่หนูนาเลยก็ได้ลูก
โชคดีโชคดี
ให้พี่หนูนา
โอ
โชคดี้
โน่นจาน
ให้พี่
เรียน
ให้พี่
หนูนาลูก
เก่งเรียน
หนูนา
อ่ะป่ะ
เก่งเรียนเก่ง
ใส่เดี๋ยวถ่ายรูป
พี่หนูนา
ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยโชคดีถูกหวย
อืม
รางวัลที่หนึ่งแตกเดือนละตัว
เดือนละตัวเนี่ยนะ
โชคดีโชคดีโชคดี
จานอากรไหนจานนั้นก็ได้ลูกจานเอาจานนั้น
ถูกรางวัลลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
อากรอาชิ้นใหญ่นิดนึงอากรกินนิดกินเก่ง
ตอน ลดน้ำหนักอยู่
ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวย
พี่ตุ้มใส่กระดาษให้ผมก็ได้ตักกระดาษ
เอาลูกจานไปหยิบชามนั้นมา ลูกจานหยิบจานนั้นมา
นี่ก็ได้ลูกแม่หยิบอันนี้
นี่
ผมลดน้ำหนักเลยไม่กินเขาจะว่าอยู่นะ
หนูเอาจานเล็กเหรอคะ
พี่กบไม่ได้มากินก็เดี๋ยวว่า
โชคดียังลูก
เค้กอร่อยมากเลยนะนี่
เรียนเก่งเรียนเก่งเรียนเก่ง อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าใครอย่าอยากอย่า
ฮะ
พอละ
เอาให้อากรลูกให้อากรเลยค่ะ
จน ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยโชคดี
อืม
เลิศพอหรอก
โชคดีโชคดีขอให้ถูก
พอแล้วทีนี้หนูก็กินของหนูไปเถอะลูก
หวยรางวัลที่หนึ่งแต่เดือนละตัวละตัวละตัว
อ้าวหนูช้อน